ครับพี่น้องยามมาฮอดหมายสุดท้ายครับ หลังนี่ครับพี่น้องหลังเมื่อคืนนี่ที่ว่า มันต่ำเนาะผมย้ายลงมาใส่ข้างล่างหายครับ เห็นดินยุดๆอยู่ข้างล่างครับผม เราไปเบิ่งกันครับ คือนิ่งแล้วเนาะ ย้ายลงมาใส่นี่ครับ
ใส่ สวัสดีครับพี่น้องตอนนี้อยู่ในช่องลงท่งอีสานครับ หลังจากเมื่อคืนพี่น้อง แต่หลังจากคลิปที่แล้วครับเราใส่บ่วงไว้เนาะ ผมไม่ได้กู้นะครับเมื่อวานครับก็เลย ถือโอกาสมายามยามแลงครับผม หมายแรกของเฮาเนาะ มื้อนี้บ่ได้เอา ขาจับกล้องมาครับลืม ยังนิ่งอยู่พี่น้อง ไม้นี่ ไม้นี่เมื่อวานดีดหลังเดียวเองครับผม มีฮอยหนูอยู่ด้วยครับแต่ว่าหนูมันบ่แล่นสงสัยมันแล่นอยู่เทิงสวน บ่เห็น บ่ทันได้ซูนจักหลังเลยครับ เหมือนเดิมอยู่พี่น้อง หลังนี้ใส่หม้องใดล่ะ หลังนี้ใส่ พี่น้องบ่วงหลังนี้เสียครับ นี่ไม้ผม นี่คลองหนูนี่ผมใส่หม้องนี้ล่ะ บ่เห็น ไสน้อพี่น้อง อยู่ไหนเด้อเห็นบ่น้อ ขึ้นข้างบนบ่ หลังนี้ก็บ่ตีงครับ ทิ่มลงไป พี่น้องบ่เห็นครับ
หายเลยบ่วงผม บ่เห็นครับผม มันไม่ออกไปให้หน้า อืม เดี๋ยวมื้อเช้ามาเบิ่งใหม่ครับเพื่อเห็นเนาะ โอ้เสียดายครับผมเดี๋ยวไปเบิ่งกันอีกต่อครับ หมายที่สองครับพี่น้อง หาบ่เห็นนะครับสรุปหลังนั้น บ่ทันได้มีหยังมาครับ นิ่งอยู่ครับ เหลือจุดสุดท้ายครับไปเบิ่งนำกันครับ จุดสุดท้ายครับ เอ้าหลังนี้ดีดอีกแล้วครับ อืมมื้อวานก็ดีด บ่เข้า เสียงหนูฮ้องอยู่เดะครับ เดี๋ยวบัดนี้ผมใส่ จ่อๆเลยครับ
ให้พี่น้องจำหลังนี้ไว้นะครับที่ผมใส่หม้อๆนี่ว่ามันจะเป็นจั่งใดนะครับ
เมื่อคืนก็มา รอบ
รอบเช้ามันจะมีหนูติดนะครับ
ตำบ่วงคือสอง นิ่งอยู่ บ่มีอิหยังคกคาก ครับผมเดี๋ยวเราไปลุ้นเบิ่งตอนเช้าครับตอนแลงบ่มีหยังเลยไปครับผม ครับผมสวัสดีพี่น้องตอนเช้าๆครับ มื้อนี้เป็นมื้อที่สองนะครับที่เราใส่บ่วงไว้ ครับผมมื้อนี้ก็สิกู้แล้วครับ หลังนี้สองมื้อก็ ยังบ่มีหยังมาตำเลยครับพี่น้องนี่ เหมือนเดิม เดี๋ยวเรา รอให้น้ำลดก่อน เพราะว่ามันก็มีคลองอยู่แต่ สงสัยมันย้ายแล้วครับ มื้อนี้ หนูย้ายหนูย้าย ใส่ไว้ยังไงก็อย่างนั้นเลยนี่ โอ้มื้อนี้หนาวของแท้เลยครับพี่น้อง อากาศเย็นเย็น ผมขี่รถมาดังอันเลย อากาศหนาว โอ้ เก่าอยู่พี่น้อง ครับผมเดี๋ยวมีแต่มีตัวเดี๋ยวผมถ่ายให้เบิ่งเลยครับพี่น้อง ครับพี่น้องยามมาฮอดหมายสุดท้ายครับ หลังนี่ครับพี่น้องหลังเมื่อคืนนี่ที่ว่า มันต่ำเนาะผมย้ายลงมาใส่ข้างล่างหายครับ เห็นดินยุดๆอยู่ข้างล่างครับผม เราไปเบิ่งกันครับ นี่ครับบ่วงลมพี่น้องบึ้ง ใส่ครับ บักยางไงเลยพี่น้อง อู้ใส่ไงใส่ไงครับ นี่ครับนี่โตครับ อู้ใส่สวยครับเห็นดินยุดๆ คือนิ่งแล้วเนาะ ใส่นี่ครับ พอถือครับใหญ่ลงมาใส่ ลุงๆเรียบร้อยเลยครับอุ้ยใส่ ใส่สวยเลยครับพอดินครับหนูไม้นี่ บ่ได้ลีลาเลยครับ มือเดียวพี่น้อง เฮ้ จม จมน้ำแล้วพี่น้องเอ้ย ครับผม ลงกระสอบไปแล้วครับพี่น้อง ตัวสวยๆเลยครับ หางใหญ่อยู่ดีครับพี่น้องซ้ำนิ้วชี้อยู่ครับ แต่ว่าหนูหมองนี่บ่ดินครับ เมื่อคืนถืออยู่จุดจุดนั้นครับ นี่นี่นี่พี่น้องจุดนี้แหละ นี่ถืออยู่จุดนี้ครับหนู ถืออยู่ขวยเดียวครับ เอาเข่าขึ้นเราแล้วเราก็สิ มาลุยกันครับพี่น้องเดี๋ยวใส่ไว้หนาเติบอยู่ครับนี่ ครับผมเดี๋ยวเราไปเบิ่งกันต่อครับว่าจะมีแต้มบ่เนี่ยเหลือแค่นี้ครับผมน่าจะได้แต้มเดียวครับ เดี๋ยวไปย่างเบิ่งน้ำกันครับผมไปครับ ครับเดี๋ยวเราเลาะเบิ่งหมายสุดท้ายของเรา เดี๋ยวยังกูครับผม เลาะหาเบิ่งก่อนครับ นิ่งอยู่ครับ ผมมาครับผม แต่ว่า จุดนั้นน่ะมาทุกมื้อเลยครับ เพราะว่ามื้อมื้อวานก็ตำ อยู่สองรอบนะครับแต่ว่าบ่ติด บ่เข้าคอครับ มันหมุนออกมาเนาะ ผมใส่ไว้ เงียบกริบเลยครับ มีพรานอยู่จุดเดียว จุดนี้ดีดอยู่ครับ บ่เข้า เหมือนเดิมครับ ดังนี้ผ่านครับ นี่พี่น้องผ่านไปนี่ ห้อยแลนไปเลย โอ้ดีดีแล้ว ครับผมพี่น้องเหมือนแล้วครับ สรุปได้หนูตัวเดียวครับมื้อนี้ ถือว่า แจ๋วอยู่ครับผม ดีกว่าบ่ได้ครับ ได้ก็ได้ไซส์ใหญ่ครับผม ไซส์นี้น่าจะสี่ขีดห้าขีดได้ครับผม ครับพี่น้องก็ถือว่าโอเคอยู่ครับ แต้มหนึ่งครับผม ครับผมเดี๋ยวเก็บบ่วงกลับบ้านก่อนครับ เดี๋ยวมื้อหน้าเจอกันครับผม สำหรับมื้อนี้ ไม้นี่ก็ได้ไปสองตัวครับ ได้มื้อละตัวเนาะพี่น้องเนาะก็บ่หมานกับพอได้ปิ้งพอได้ขัวอยู่ครับผม ครับผมสำหรับคลิปนี้ลงท่งอีสานขอตัวลาไปก่อน เจอกันคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดี